สำหรับคลิปนี้จะเป็นการ สอนการใช้งานโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับสำหรับตัดต่อวิดีโอนะครับ พื้นฐานนะฮะ โอเค หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอคลิกขึ้นมานะครับก็จะเป็น เริ่มต้นการใช้งานนะครับ Adobe Premiere Pro เนี่ย เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับตัดต่อในระดับพื้นฐาน นะครับไปจนถึงระดับ Professional นะ ที่ใช้ในงานสตูดิโอนะครับ Adobe Premiere Pro เนี่ยมีหลายเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน2021-22 นะครับที่ใช้งานอยู่นะครับ ทีนี้พอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยก็จะมีข้อมูลของ โปรแกรมที่เราเคยเปิดหรือว่าใช้งานมาก่อนนะครับ ถ้าเราจะตั้งค่าใหม่นะฮะไปที่ New Project นะครับ ข้างบนก็จะให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ของงานของเรานะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยก็จะเป็น ที่เก็บไฟล์สำหรับตัดต่อทั้งหมดนะครับ ก็เลือกแล้วก็ เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะใช้งานนะครับเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะวิดีโอ audio นะครับก็จะเป็นตามค่าเริ่มต้นนะครับส่วน Capture เนี่ย ให้ตั้งไว้ที่ HDV หรือว่าความละเอียดสูงนะครับ ส่วน Color เนี่ยก็จะเป็นตามที่โปรแกรมตั้งค่าไว้นะฮะก็คือการแสดงสีในโปรแกรมตัดต่อนะหลังจากนั้นก็ กดโอเคนะครับ หน้าตาโปรแกรมตัดต่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องมือทั้งหมดที่ใช้งานพื้นฐานนะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับที่จะมาสอนในวันนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นการแสดงผลของ หน้าตาโปรแกรมที่เราใช้งานนะครับ อันแรกก็จะเป็น Learning นะฮะ Learning ก็จะประกอบไปด้วยหน้าจอ 2 จอนะฮะแล้วก็โปรเจกต์ของเรานะครับ Timeline เครื่องมือนะครับแล้วก็เสียงแบบนี้นะฮะคล้ายๆกับ Editing นะครับ ส่วน Assembly ก็คือขยายตัวโปรเจกต์ ของเราเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะฮะโปรเจกต์ที่ว่าก็คือเอาไว้เก็บภาพแล้วก็เสียงของเรานะครับ หรือว่าการ Import การนำภาพและเสียงเข้านะฮะ ตัวต่อไปนะ Color ก็จะเป็น โหมดเกี่ยวกับการทำงานด้านสีนะครับส่วน Effect เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับด้าน Effect Video Effect ต่างๆของวิดีโอนะครับ Audio ก็จะเป็นการทำงานเกี่ยวกับเสียงนะครับ กราฟิกกับ Capture เนี่ยจะคล้ายๆกันนะกราฟิกก็จะเป็นตัวหนังสือที่ใช้ในงานซึ่งพิมพ์ขึ้นในโปรแกรมนะฮะ ของเรานะฮะก็จะมี ตัว text นะที่เป็น สำเร็จรูป template นะฮะ ด้านขวามือตรงนี้นะครับ ส่วนแคปชั่นเนี่ยจะเป็นการ Import พวก ตัวหนังสือนะฮะที่พิมพ์ในโปรแกรมอื่นนำเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Subtitle หรือว่าจะเป็นไฟล์ตัวหนังสือจากโปรแกรมอื่นนะฮะ ส่วน Library เนี่ยก็จะเป็นการจัดการหน้าต่างคล้ายๆกับการตั้งค่าโปรเจกต์ทั้งหมดนะฮะ โอเค ที่ใช้งานหลักๆ เมนูข้างบนก็จะมีแค่นี้นะครับ แนะนำให้ไปที่ Editing นะฮะถ้าเราจะเริ่มต้น ในการตัดต่อนะครับ แนะนำตัวหน้าต่างนิดนึงนะฮะหน้าต่าง ช่องใหญ่ๆ ตรงนี้เอาไว้สำหรับ preview หรือว่าดูภาพที่เราจะใช้ในงานของเรานะฮะ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นจอสำหรับแสดงผลไทม์ไลน์นะฮะไทม์ไลน์ที่เราตัดต่อนะหน้าตา ที่ใช้ตัดต่อก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างซ้ายตรงนี้จะเป็น โปรเจกต์ของเรานะฮะ โปรเจกต์ก็คือการนำภาพและเสียงเข้า แล้วก็คือการ จัดการภาพและเสียงทั้งหมดนะฮะ ที่นำเข้ามา ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือนะครับที่ใช้ในโปรแกรมตัดต่อนะครับ เครื่องมือแต่ละอย่างก็มีหน้าที่แตกต่างกัน นะครับ พื้นฐานจริงๆเนี่ยจะใช้งานไม่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไทม์ไลน์นะก็คือเส้นแสดง การตัดต่องานของเราทั้งหมดนะในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของเสียงนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นในการตัดต่อนะครับ เราก็ไปที่ Assembly ก็ได้นะครับ ก็จะ เห็นเป็นตารางเป็นช่องนะครับ หน้าต่าง ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ การ Import ภาพและเสียงเข้ามีอยู่หลายวิธีนะ วิธีแรกก็คือไปที่คำสั่งไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Import นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือการ คลิกขวาตรงที่ว่างตรงนี้แล้วก็ Import นะฮะวิธีที่ 3 ดับเบิลคลิกเลยนะดับเบิลคลิกก็สามารถนำภาพเข้ามาได้เหมือนกันนะ ก็มีหลายวิธีแล้วแต่ถนัดนะ วิธี ที่ผมถนัดก็คือการคลิกขวา Import แบบนี้นะฮะการเลือกคลิปเข้ามานี่เป็นคลิปตัวอย่างนะฮะเลือกคลิปเข้ามาปุ๊บ Import นะ การแสดงผลเป็นคลิปแบบนี้นะฮะหรือจะแสดงผลเป็นแบบไอคอนแบบนี้ก็ได้นะ โอเค จัดหมวดหมู่ให้ดูง่ายนะครับผมก็จะสร้าง new bin นะครับ นะฮะอันนี้เป็นภาพนะฮะเป็นภาพก็จะตั้งชื่อว่า footage นะฮะแล้วก็คลิก ภาพทั้งหมดแล้วก็ย้ายเข้าไปใน footage แบบนี้ โอเค เริ่มต้นตัดต่อนะฮะไปที่ editing นะครับ เริ่มต้นตัดต่อสมมุติเราจะเอาคลิป 1 กับคลิป 2 มาต่อกันนะฮะ สามารถดูภาพโดยการดับเบิลคลิก แล้ว play ดูนะ อันนี้เป็นปุ่ม play ดู โอเค นี่ก็คือภาพที่เราจะใช้งานนะครับ play โดยการกดเครื่องหมายตรงนี้ เครื่องมือตรงนี้นะหรือว่ากด space bar ก็ได้นะถ้าจะหยุดก็กด space bar อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเราจะนำภาพทั้งหมดนะฮะเข้ามาไว้บนไทม์ไลน์ก็ คลิกแล้วก็ลากมาไว้ได้เลยนะฮะลากแล้วก็ปล่อยนะฮะก็จะมาทั้งภาพแล้วก็เสียงแบบนี้นะฮะ ด้านจอด้านขวามือตรงนี้ก็คือจอที่แสดงผลงานของเราทั้งหมดนะฮะ โอเค ลบไปก่อนนะฮะ สมมุติเราจะเอามาเฉพาะภาพให้ดึงมาที่ภาพนะฮะเครื่องมือตรงนี้นะฮะ มันก็จะมาเฉพาะภาพเห็นไหมฮะในช่องของ V1 นะฮะมาเฉพาะภาพเสียงไม่มานะฮะถ้าเราจะเอาเฉพาะเสียงก็ดึงรูปที่มันเป็นเส้นเสียงตรงนี้ฮะ ดึงมาไว้ตรง Audio 1 มันก็จะมาเฉพาะเสียง นะฮะแบบนี้เป็นต้น ถ้าต้องการทั้งภาพทั้งเสียงก็ดึงมาหมดเลยนะฮะดึงที่ภาพก็ได้นะฮะ ดึงที่ภาพ ลากมาไว้เลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ เอาคลิปที่2มาต่อนะครับคลิปที่2เราจะดูภาพก่อนหรือว่าเราจะดึงเข้าไทม์ไลน์เลยก็ได้นะฮะในกรณีนี้ผมดึงเข้าไทม์ไลน์เลยนะฮะคลิกแล้วก็ วางเลยคลิปที่2จะมีเสียงด้วยนะฮะ นะครับ
อีกหนึ่งครั้งว่าฉันจะกลายเป็นคนที่ดี
โอเค สมมุติเราไม่เอาเสียงนะฮะเราไม่เอาเสียงก็เหมือนกับ วิธีแรกนะฮะก็ดึงมาเฉพาะภาพแบบนี้นะฮะมันก็จะขึ้นมาเฉพาะภาพนะโอเค แบบนี้ โอเคลบไปก่อนอันนี้ก็คือพื้นฐานสำหรับการตัดต่อนะครับในกรณีที่เราต้องการภาพเฉพาะบางส่วนนะครับเราไม่เอามาทั้งคลิปนะ ยกตัวอย่างนะครับ
คงไม่อยู่หอแกพ่อไม่ให้อยู่แน่เลย
เราจะเอาเฉพาะตรงนี้เราก็กด เครื่องมือตรงนี้นะครับ mark in นะหรือกดตัว I ก็ได้นะครับ mark in ตรงนี้ปุ๊บเริ่มต้นตรงนี้นะครับแล้วก็ลองดูก่อน เอาถึงแค่นี้ กด mark out นะครับ mark in กับ mark out ก็คือเครื่องมือที่ใช้บอกว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะเอาเฉพาะตรงกลางเนี่ยมาใช้งานนะฮะ พอเลือกได้ปุ๊บเราก็ดึงเฉพาะภาพมานะครับเห็นไหมครับก็จะมาเฉพาะ ในส่วนที่เรามาร์กไว้แค่นี้นะฮะ เอาคลิปที่6มาต่อเลย แบบนี้นะครับ
มาเต็มนะคะเราเนี่ยสวยขึ้นนะเนี่ย ไม่เป็นไรแกตัดทิ้งไปเลยเนี่ยช่วงนี้อ่ะฉันกำลังมองหา
โอเค สมมุติว่าเราอยากจะยืดหรือว่าหดคลิปของเรานะฮะก็มาที่คลิปนี้แล้วก็ยืด อันนี้เป็นการหดนะครับหดเข้ามา คลิกแล้วก็ลากเข้ามาแบบนี้ได้เลยนะฮะง่ายๆนะฮะแล้วก็เลื่อนเข้าไปให้ชิดกันแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคลบไปก่อนนะครับ มาดูตรงนี้ <coughs> ผมต้องการใช้เสียงตรงนี้นะฮะผมก็เอาเสียงลากลงมาก่อน ส่วนภาพผมไม่เอาตรงนี้นะครับ ผมจะเอาคลิป 13 นะครับ คลิป 13 ปุ๊บผมก็เอามาเฉพาะภาพ ลากลงมาเลย นะครับ เอา 12 มาต่อนะฮะ12 มาต่อเอาเฉพาะภาพนะครับ แบบนี้นะฮะโอเค ยาวไปก็หดลงมานะครับ ยาวไปก็หดลงมานะครับ เหลือประมาณนี้ โอเค วิธีการย่อขยายไทม์ไลน์ให้เห็นชัดขึ้นนะฮะไปที่เครื่องมือ ข้างล่างสุดนะฮะนี่ฮะอันนี้เป็นการย่อไทม์ไลน์นะครับส่วนขยายก็ไปทางซ้ายนะฮะแบบนี้เป็นต้นนะครับ
อีกหนึ่งครั้งว่าฉันจะกลายเป็นคนที่ดี กว่านี้
โอเค หน้าจอของเราสามารถปรับแต่งได้ตลอดนะครับถ้าเราอยากจะให้หน้าจอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็เลื่อนแถบตรงนี้นะครับเครื่องมือตรงนี้นะฮะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเค
หนึ่งครั้ง
ทีนี้มาดู การเปลี่ยนภาพนะครับการเปลี่ยนภาพหรือว่า transition นะครับก็คือการเปลี่ยนภาพจากภาพที่1ภาพที่1ตรงนี้นะครับไปภาพที่2นะครับ1ไป2รอยต่อตรงนี้ จากเดิมที่เป็นคัตนะฮะคัตก็คือการเปลี่ยนภาพแบบ ตัดไปเลยแบบนี้นะฮะตัดไปเลยแบบนี้ โอเค เราเปลี่ยน transition ตรงนี้นะครับ โดย ไปที่เครื่องมือ Effect นะครับ Effect แล้วก็ในตารางข้างบนจะมีคำว่า Video Transition นะฮะ เลือก ข้างล่าง จะเป็น Transition ในรูปแบบต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะในกรณีนี้ผมจะลองมาเลือกมาสักตัวหนึ่งนะฮะเป็น Cross Dissolve แบบนี้นะฮะ ผมก็ลากนะคลิกซ้ายลากแล้วมาใส่ตรงรอยต่อ ปุ๊บ นะฮะแล้วก็ปล่อยนะฮะ ลองขยายดูนะฮะ โอเค ทีนี้มาดูตรง play คลิปดูนะฮะก็จะเปลี่ยน transition ตามที่เราเลือกนะฮะนี่เป็น dissolve นะครับ เป็น dissolve cross dissolve โอเค ทีนี้มัน cross เร็วไป เราอยากจะเพิ่มตรงนี้นะฮะ เราสามารถ double click นะฮะ แล้วก็ใส่เวลาตรงนี้ได้เลย จากเดิมที่เป็น 1 นะฮะ ก็จะเป็น 2 วินาที แล้วก็โอเคนะฮะ มันก็จะขยายขึ้นนะฮะ cross กันนานขึ้นแบบนี้นะฮะ โอเค หรือยังไม่พอใจก็สามารถเลื่อนแล้วก็ขยับจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ คลิกนะฮะ โอเค แบบนี้ อันนี้ก็คือ transition นะฮะ ในการเปลี่ยนภาพนะฮะ มีเยอะแยะมากมายนะฮะ ของโปรแกรมนะ ก็มีให้เลือกเยอะนะฮะ ต่อไปนะครับ Video Effect ที่ใช้งานบ่อยๆนะฮะ Video Effect ก็คือการทำงานเกี่ยวกับวิดีโอหรือภาพของเรานะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ adjust นะ adjust ก็จะเป็นในเรื่องของแสงแบบนี้เป็นต้น blur นะฮะ ก็จะเป็นทำให้ภาพเบลอนะฮะ color แบบนี้นะฮะ มีเยอะแยะนะฮะ เกี่ยวกับภาพของเรานะฮะ ลองเลือกมาสักตัวหนึ่งนะฮะ โอ้มีให้เลือกเยอะมากนะฮะ ทีนี้ผมลองเลือกมาสักตัวเอาไป black and white ก็ได้นะครับ พอเลือกได้ปุ๊บ ลากนะฮะ คลิกลากมาใส่ได้เลย ปุ๊บ ลากมาใส่วิดีโอของเราก็จะกลายเป็น black and white หรือว่าขาวดำได้เลยแบบนี้เลยนะฮะ เป็น real time จอด้านซ้ายคือ before นี่คือ after นะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ บน ไทม์ไลน์ที่เราตัดต่อเสร็จแล้วนะฮะ โอเค transition ไปแล้ว video effect ไปแล้ว ต่อไปนะฮะ undo กลับไปก่อนนะครับ ต่อไปเรื่องของ กราฟิกนะครับ กราฟิกที่ใช้ในงานนะฮะ ไปที่เครื่องมือกราฟิกตรงนี้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปที่แถบเครื่องมือของเรานะฮะ แถบเครื่องมือของเรา เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ จะเป็นตัว T นะฮะ เราจะพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปนะฮะ เนี่ย อยู่ตรงนี้นะฮะ ตัว T เราจะพิมพ์งานของเรานะเข้าไปนะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวหนังสือปุ๊บ โอเค ผมลองพิมพ์เข้าไปนะฮะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วพิมพ์เสร็จแล้วให้กลับมาที่เครื่องมือเดิมนะฮะ selection นะฮะ หรือกดตัว V ก็ได้นะฮะ อยากจะย้ายไปตรงไหนนะฮะ ก็ย้ายได้แบบนี้เป็นต้น เราจะปรับแต่ง ตัวหนังสือของเราให้ไปที่กราฟิกนะครับ ทีนี้ก็มีรายละเอียด เกี่ยวกับตัวหนังสือเรา นะฮะว่า จะให้มีการเคลื่อนไหวยังไงนะฮะ motion แบบนี้นะครับ เป็นการ mark in mark out ให้กับ layer ที่เป็นชั้นของตัวหนังสือนะครับ สมมติผม เริ่มต้นอย่างนี้นะฮะเอาตัวหนังสือไว้ตรงนี้นะครับ อยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์ให้มาที่ edit ตรงนี้นะครับ ก็จะมีฟอนต์ให้เลือกนะครับ ก็เลือกฟอนต์จากตรงนี้ได้นะครับ ชอบฟอนต์ไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับ จัดหน้าเกี่ยวกับตัวหนังสือของเรานะฮะ อยากจัดหน้าแบบไหนก็จัดได้นะฮะ Fill นะครับ เรื่องของสี ลองเปลี่ยนสีดูนะครับ แบบนี้นะครับ Stroke ก็คือเส้นขอบนะฮะ เส้นขอบอยากจะให้เส้นขอบเป็นสีดำนะฮะ ลองดูนะฮะ สีดำเอาเส้นขอบ เดี๋ยวนะ คลิกแล้วก็เลื่อน ได้เลยนะฮะ แบบนี้ อันนี้ก็คืองานเกี่ยวกับตัวหนังสือนะฮะ สามารถขยับ เข้าขยับออกได้ โอเค นี่ก็เป็นตัวหนังสือนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์อย่างอื่นเนี่ยก็ สามารถลองไปใช้งานเบื้องต้นได้นะครับ โอเค ในเรื่องของเสียง นะครับ เราสามารถ ดูตรงนี้ได้นะครับ เราอยากจะ จัดการเกี่ยวกับเสียงของเรานะให้ไปที่ audio นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ audio ของเรา เสียงดังไปเราก็คลิกแถบตรงนี้นะฮะลงมานะครับ นะฮะดูเส้น ดูตรงมิกเซอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการทำงานเกี่ยวกับเสียง โอเค ตรงหนังสืออยากให้ขึ้นตอนท้ายประมาณนี้ ปึ๊บทีนี้มันขึ้นเวลาขึ้นมันจะดูโดดๆไปเราก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้นะฮะ transition เนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ ไปที่ transition แล้วก็ลากมาใส่ตรงหัวนะฮะเป็น cross dissolve ก็จะขึ้นช้าๆแบบนี้โอเค อันนี้เป็น basic การตัดต่อนะฮะภาพต่อภาพการใส่ transition การใส่เอฟเฟกต์ เกี่ยวกับวิดีโอของเรา แล้วก็การใส่ตัวหนังสือ รวมไปถึงการทำงานด้านเสียงนะครับ ในส่วนสุดท้ายของการตัดต่อก็คือการนำไปใช้งานนะครับ สมมุติงานทั้งหมดของเรามีประมาณนี้นะครับ เราไปที่ช็อตสุดท้ายนะ อันนี้เริ่มต้นนะฮะ เอาเริ่มต้นไปจนถึงช็อตสุดท้ายปุ๊บนะฮะ โอเค กด Mark in Mark out นะฮะ หรือจะ double click ตรงแถบข้างบนก็ได้นะฮะ กด Mark in Mark out ของเราก็ได้นะ กด O ก็ได้นะฮะ ถ้าเราไม่กด Mark in Mark out เนี่ย อันนี้ก็คือ in มาตั้งแต่วินาทีที่ 0 นะครับ ไปจนถึงวินาทีที่ 9 นะฮะ เราก็กด O กด out ก็คือให้จบตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปใช้งานแค่นี้นะฮะ ในกรณีตัวอย่างเนี่ยผมจะเอามาทั้งหมดเลย ผมก็ลาก สังเกตดูแถบด้านบนนะฮะ งานของเราที่เอาออกไปอ่ะ มันจะ เฉพาะแถบที่โชว์แสดงผลด้านบนเท่านั้นนะฮะ สมมติมีอยู่แค่นี้นะฮะ ก็จะเอาไปแค่ 9 นาที 9 วิแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ถ้าผมต้องการไฟล์ทั้งหมดเอาออกไปก็สามารถเลื่อนแถบตรงนี้มาได้ ประมาณนี้ นี่คือเอามาทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดของ งานก็คือ 9 นาที 16 วิตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่คำสั่งไฟล์ export นะฮะ media นะครับ หรือว่า Ctrl M ก็ได้นะครับ Command M ใน Macintosh นะฮะ โอเค กดปุ๊บนะฮะ ก็จะมีให้เลือกว่าเราต้องการจะ export ไฟล์วิดีโอของเราในรูปแบบไหนนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Apple ProRes นะฮะ มีเยอะแยะมากมาย H264 นะครับ MP4 MP2 นะฮะ QuickTime เยอะแยะมากมายนะฮะ ในโปรแกรม Premiere เนี่ย ผมแนะนำจะเป็นตัว H264 นะครับ ซึ่งจะ เป็นไฟล์ที่ค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วก็นำไปเปิดในโปรแกรมอื่นได้ง่ายนะครับ Preset ของ H264 เนี่ยก็จะเป็น High Bitrate Bitrate ก็คือความละเอียดของไฟล์วิดีโอแล้วก็ไฟล์เสียงของเรานะครับ ว่าเราต้องการความละเอียดเท่าไหร่นะ อันนี้ตั้งเป็น High ไว้เลยนะคลิป Output นะฮะ Output Name ก็จะให้ชื่อว่าอะไรแล้วไปอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ ก็เซฟนะนามสกุลจะเป็น MP4 นะฮะ เครื่องหมายถูกตรงนี้นะฮะติ๊กนะฮะก็คือ Export เฉพาะ เสียงอย่างเดียว สมมุติเรามีการตัดต่อเสียงนะฮะ เราก็สามารถเอาเสียงไปใช้งานอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเอาทั้งภาพทั้งเสียงก็ติ๊กถูกทั้ง2ช่องแบบนี้เป็นต้นนะฮะ รายละเอียด output ของเราก็จะประมาณนี้นะฮะจะเป็นไฟล์ชื่อคลิปว่าคลิป1 mp4 นะฮะความละเอียดของภาพ นะฮะ 1280 x 720 นะฮะ แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือความรายละเอียดของไฟล์ที่เราจะเอาออกไปนะฮะ ในรายละเอียด ปลีกย่อยข้างล่างตรงนี้นะฮะก็สามารถปรับแต่งเซตได้ทั้งหมดนะว่าต้องการความละเอียดยังไงนะฮะ ไฟล์ขนาดทั้งหมดก็จะแสดงผลตรงนี้นะฮะ อันนี้ไฟล์ของเรา 12 เมกนะฮะ โอเค Export Setting ก็จะมีแค่นี้นะครับ หลักใหญ่ใจความก็คือให้เลือกตรงนี้นะฮะ เลือก Format ให้ถูกต้องนะครับ อาจจะเลือกเป็น QuickTime ก็ได้ ถ้าใช้ iOS นะครับ MP2 ก็ได้ JPEG ก็ได้ H264 ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นไฟล์อย่างอื่นก็ได้ก็ลอง Export มาดูว่าไฟล์ประเภทไหนเนี่ย ที่เหมาะกับงานที่เราจะเอาไปใช้นะฮะโอเค เสร็จแล้วก็เลือก ตรงคำสั่ง Export นะก็รอ หลังจากรอเสร็จแล้ว คลิปก็จะไปเซฟที่เราตั้งค่าไว้นะฮะ นี่นะนี่ก็คือคลิปที่สำเร็จแล้วนะลองเพลย์ดูนะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดของโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับในขั้นพื้นฐานนะฮะจริงๆมีเครื่องไม้เครื่องมืออีกเยอะแยะมากมายในโปรแกรมนะก็อยากจะให้นักศึกษาหรือว่าคนที่ดูคลิปอยู่นะฮะไปลองศึกษาเพิ่มเติมนะฮะแต่ที่มาสอนในวันนี้ก็เป็นเฉพาะพื้นฐานที่ใช้งานกันบ่อยๆนะครับ โอเคครับ